ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะมาใส่นกนะครับเอาเจ้า Top Gun มาครับพี่น้องครับ เจ้า Top Gun มาใส่สภาพไม้ครับผม มีนกมาขันอยู่นะครับ ตรงนี้ สภาพไม้มือนี้นะครับผมมากอ่ะ ได้การครับ เบิ่งนะครับ นี่ ปลาโขกครับพี่น้องครับปลาโขก มีตะโขกทั้งเบิดนะครับมื้อนี้เอ้าเดี๋ยวหาหมองใส่ก่อนครับ สิเป็นจังไดกะฝากพี่ฝากน้องเฮาติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไปใส่นกครับรอลุ้นจักบาทครับผม ครับผม Top Gun จัดแต้มที่13ครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่ง นกเชลยนำกันครับเมื่อกี้บินตกไปทางใดระบุ บินมาทางนี้หาเดียนเดี เห็นแล้วครับของแล้ว อู้แห้งดีครับนกปลา ลาก ตุ่ม 80ปิวแวงๆเลยครับ นะครับ โอ้ มีมวยนะครับมือนี้มีมวย ปลาเก่งครับ ติดปลายนิ้วนิดเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับ ขยูครับ เสียงตามคลิปครับผม นะครับ เรียบร้อยครับ TOP GUN จัดแต้มที่13ครับผม บรรยากาศป่าโคกครับผม สีบุญเรื่องครับ ปูนนะครับ โอ้ไกลครับไกลลากมาได้ ครับผม ปิดเกมครับ โอเคครับพี่น้องครับ ได้เวลาเอามาคุยกันแล้วนะครับเนาะ เก็บนกเชลยมาแล้วครับ โอ้ ไข่แต่พันบหลายครับพี่น้อง นั่งกัน ถึงลานนี่แหละครับผม โอ้ตัวนี้ ลงมาเหี่ยวว่ามันสิบ่ลงครับลงมาตีเลย นะครับผม ดุดันครับตัวนี้ ดุดันขนาดนกปลาตัวนี้นะครับผม เนาะ เจ้า TOP GUN ก็เก็บเป็นแต้มที่13ครับพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้12นะครับมื้อนี้เป็น13ช่วงนี้นกมันกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ นกปลาพ่วมหาวเนาะพี่น้องเนาะออกฝึกนก จังเป็นนกไม้จัง TOP GUN นี่ก็ กำลังออกฝึกครับพี่น้องครับ ฝึกเก็บเชลยฝึกดึงไปนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ ส่งขนสีโลนแน่ครับเดี๋ยวนี้ สีโลนแน่กับจักสีท้ายใหญ่ท้ายหน่อยนะพี่น้องเนาะ รอรุ่นเบิ้งครับแต่ว่าลายข้อคือหลุดออกแน่ นะครับผม ลายข้อก็ โลนแน่แต่เก่าคันลายข้อโลนออกแล้วบ่อยากคักปานใดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมคันลายข้อหลุดออกเลยอยากเป็นท้ายใหญ่พุ่นละถ้าส่วนหลายนะครับผม ก็หวังว่า สิบ่ทันได้ท้ายเนาะพี่น้องเนาะกำลังเล่นได้ครับผม กำลังไปได้มาได้ นะครับกัน เอามาแทนเจ้าอ่าง นะครับก็ได้ถือไปถือมาครับพี่น้องครับ ก็ เพิ่นว่าลีลาดุดันบ่กะ บ่ถึงขั้นว่าดุดัน ตำปึ้งตำปึ้งนะครับ เป็นนกสไตล์ตามพี่น้องเห็นครับผม สไตล์เรื่อยๆครับ มีหนักแน่เบาแน่หนักแน่เบาแน่นะครับผม มื้อนี้ปล่อยเชือกยาวครับ ก็เลยให้เพิ่นปองนกลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ลองให้เพิ่นไล่นกลองเบิ่ง ไล่ได้ดีอยู่ครับ ถือว่าปองเขาใส่คืนได้ก็โอเคครับผม จังว่าตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงนะครับผม คันเฮาต่อแต่อยู่กุมภาวาหลาย ลางเทื่อเซียนเพิ่นสิว่า โอ้ย ต่อแต่อยู่กุมภาวา โอ้วะ มีแต่นกแต่อยู่หั่นบ่ มันหลาย ผัดว่าอีกละนะครับผม นี่ก็มาศรีบุญเรืองครับ มาศรีบุญเรืองมาต่ออยู่ป่าโคกนำนะพี่น้องเนาะ โอ้ เหนียวสุดยอดนะครับ เพราะว่าไอ้เซียนเพิ่นมานอนเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับ อยู่ฟากป่านี่ไปนะครับ เซียนนกนะครับ เพิ่นเอานกมาพร้อม เพิ่นมานอนเลี้ยงงัวต่อนำนะครับ เลาะนี่ มันก็เลยเหนียวครับ โดนเติบครับพี่น้องครับ เป็น ว่ามัน 20 กว่านาทีอยู่ปะ 20 นาทีนะครับผม สั่วสิมา สั่วสิลงนะครับผม มาจับเถียงอยู่นี่ก็บ่เกือบปัก 10 นาทีนะครับ ว่ามันสิบ่ลงแล้วนะครับผม ก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปนำบ่าวฟินเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม FC เฮาก็ได้นะครับผม ก็มื้ออื่นนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆอำเภอไชยวาน ศรีธาตุนะครับ กุมภาวา ประจักษ์ หรือว่าในเมืองนะครับ อยากออกมาเล่นนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ อยากออกมาเล่นต่อนกหลักละ 20 บาทนะครับ กับทีมงาน <laughs> เฮฮานะครับ ถามว่าได้เงินได้หั่นได้นี่บ่ซีเรียสครับผม มื้อหนึ่งเพิ่นก็ใส่บ่เกิน 5 หลัก 10 หลักนะครับ เท่านั้นล่ะนะครับผม ก็เพิ่นก็ไปใส่หลักละ 20 บาท พอได้เชียร์ พอได้เฮฮากันนะครับ คันไปใส่ซื่อๆมันก็สิบ่ได้ฮากัน บ่ได้ลุ้นปานใดนะครับ อันนี้หลักละ 20 บาท โอ้ ม่วนอยู่ครับ ไปลุ้นนกนำกันครับพี่น้องครับ อยู่บ้านหนองหลักนะครับผม บ้านหนองหลัก ไปทางศรีธาตุพุ้นละ คันไผสนใจก็ติดต่อมาทางพ่อยุทธนะครับ สิงห์นักปั่นทั่วทิศได้เลยครับผม เดี๋ยวเพิ่นสิบอกเส้นทางไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนะครับ บ่าวฟินก็จักสิได้ไปบ่ได้ไปนะครับผม มันฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องซื่อๆ ผู้อยู่ไกลหาอยากไปม่วนนำเพิ่นนะครับ คือบ่าวฟินไปแล้วพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวฟินอาจสิติดภารกิจนะครับ อยู่ทางศรีบุญเรือง อาจสิบ่ได้ไปนะครับผม สิบ่ได้ไป มีตัวทางหลังเงียบอยู่ครับ อาจสิบ่ได้ไปพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้อยู่ไกลก็ไปครับ ผู้อยู่ทีมงานกุมภาวาอยากไปก็ไปนะครับผม เฮฮานำกันครับผม ตัวเทิงนะครับ กำลังเล่นดีครับพี่น้องครับ นะครับผม ก็ อยู่เทิงป่าพู้นนะครับ แต่ว่าคันในป่าจั่งซี้กะ คันมันเป็นเดิ่น เป็นลานจั่งซี้กะ ถ้าออกใส่กะ มัน เฮาแนมเห็นไกลกะพอใส่อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อวานนี่ โอ้ เอาไปใส่ในป่าอ้อย <laughs> นะครับ นกมันก็ย้านอยู่ครับ TOP GUN ก็ โอ้ บ่เป็นบัก 3 นาที 4 นาทีพู้นบ่ครับ มันจั่งขันขึ้นให้นะครับ ย่างจิกหญ้าจิกยูแนมอยู่นะครับ มันก็ย้านคือกัน <laughs> บ่ว่าแต่คนล่ะครับ นกมันก็ย้านคือกันนะครับ บ่แม่นว่าเอาไปใส่ไสมันก็ขันเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่เฮานะครับ ลางโตเฮาเคยใส่แต่ลานโล่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาใส่ลานโล่ง บัดนี้เฮาไปเปลี่ยนใส่ในป่ายางจั่งซี้ มันบ่อยากขันเด้ครับ มันก็ย้านคือกันเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งนกที่เฮาเอาเข้ามาแต่ทางใต้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากทางใต้ป่ายางนะครับ ป่ายางป่าปาล์มเพิ่นหลาย แล้วบัดนี้เพิ่นใส่แต่ในป่ายางป่าปาล์ม พอให้เฮามาใส่ลานโล่งๆ ลางเทื่อมันก็บ่ขันนะครับ ว่าแต่นกเพิ่นบ่ดีบ่แม่นเด้ครับ มันปรับเปลี่ยนนะครับ หนึ่งละภาษานะครับ หนึ่งภาษาที่เฮาใช้นะครับ อย่าว่ามันเว้าบ่รู้เรื่องนะพี่น้อง ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างนะครับ สิ่งที่เฮาเลี้ยง ของที่เฮาเลี้ยง บ่าวฟินว่ามันเข้าใจนะครับ สำหรับตัวบ่าวฟินเองเนาะ บ่าวฟินว่ามันเข้าใจเฮานะครับผม มันเรียนรู้ภาษาเฮา เฮาก็เรียนรู้ภาษากายมัน คันเฮาเรียนรู้ภาษากายมันได้นะครับผม มันสิบอกเฮาหลายๆ อย่างครับ สำหรับตัวบ่าวฟินเองเนาะ หลายผู้ลางคนก็สิ โอ้ย ภาษาของเล่น เพราะว่าใส่ใจอิหยังนำมันหลาย บ่คือกันนะครับพี่น้อง คือคนคือกัน นกคือกัน แต่ว่ามันบ่คือกันนะครับ ผู้เฮาเลี้ยง ผู้เฮาเข้าใจนี่ เฮาสิ จักสิบอกจั่งใด ผู้เลี้ยงจะฮู้เองครับ ว่านกมันพร้อม บ่พร้อม มื้อนี้มันเมื่อย มื้อนี้เป็นหยังคือบ่เล่นนะครับ มันภาษากายมันบอกเฮานะครับผม ภาษากายมันบอกเฮา มันแสดงกิริยาท่าทางออกมา คันเฮาอยู่นำมันโดน เฮาก็สิ อ๋อ ฮู้แล้วนะครับ เขาเอิ้นว่าเข้ามือบ่นะครับ ภาษาต่อนกเพิ่นว่าเข้ามือนะครับ ได้เข้ามือแสดงว่ารู้ใจกันครับ คันภาษาคนก็สิว่ารู้ใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันได้นะครับผม ก็อยากให้เข้าใจนะครับผม อย่าไปฮ้าย อย่าไปกระโชกโฮกฮากมัน อันนี้ฝากมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มือเก่าเซียนเก่าเฮากะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไผมีวิธีการฝึกต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับผม สำหรับบ่าวฟินนี่เว้าเอาคุยเอาครับ ฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องกับลางเทื่อเฮากะบอกบ่ได้ดอกครับ ว่ามันรู้เรื่องบ่รู้เรื่อง แต่ว่าสำหรับตัวบ่าวฟินเอง บ่าวฟินคิดว่ามันรู้เรื่องครับ มันรู้เรื่อง มันฟังเฮารู้เรื่องอยู่นะครับผม แต่ขนาดคนเว้ากันรู้เรื่องยังเฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำ แต่ว่าส่วนนกสิให้มันเฮ็ดนำ มันเล่นทุลัก มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ใจเย็นๆ เด้อ ค่อยๆ เล่นไปนะครับ ค่อยๆ เรียนรู้ไปนำกันนี่ละนะครับผม กะ นะครับมื้อนี้นะครับผมก็ออกมาใส่ ถึงโคกครับ นะครับผม ย่านว่าเบื่อบรรยากาศนะครับ น้ำกุมภาวานะครับมันเป็นแต่หอมเป็นแต่น้ำหลายนะครับผม มื้อนี้ก็เลยมาใส่ถึงโคกเลยเอามานำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาครับผม พอได้ คุยกันเฮฮานะครับผมมื้อนี้ก็เบิ่งไม้เบิ่งหยังกันล่ะครับ โอเคครับเดี๋ยวจังไดบาฟินกะ นะครับเดี๋ยวไปขอไปใส่ต่อกันครับพี่น้องครับอีกยักลักเนาะพี่น้องมันยังเช้าอยู่นะครับผมเฮาก็8 โมงนะครับที่จริงสิออกมาเช้าก็นี่ละแต่ว่ามันบ่มีรถนะครับรถเขาเอาไปซื้อกับเขามาเช้า ครับผมเอ้าเว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับ แต้มที่13ครับผมเจ้า TOP GUN ครับ เดี๋ยวขอไปใส่ต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบาฟินกับเจ้า TOP GUN ก็สิขอลาพี่ลาน้องเฮาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ